สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลเจลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับที่ 2 ทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบกับทีมอันดับที่ 11 ทีมคอนซาโดเรคอนซัปโปโรนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นตามเวลาของประเทศไทยครับที่สนามนิสสันสเตเดียมนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมไฮไลท์ชมการวิเคราะห์ชมไม่ตายชมทีเด็ดนะครับช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับทีมอันดับที่ 2 นะครับแข่งมาทั้งหมด 31 นัดมีอยู่ 69 คะแนนครับตามหลังทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมนำอยู่ 12 คะแนนนะครับ ส่วนทีมคอนซาโดเรคอนซัปโปโรครับทีมอันดับที่ 11 นะครับแข่ง 31 นัดมีอยู่ 42 คะแนนนะครับโอ้โหซึ่งถือว่า ทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ไม่น่าจะตามทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ทันแล้วนะครับในการแข่งขันแย่งแชมป์เจลีกนะครับ เราลองมาดูครับผลการพบกันของทั้งสองทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วถือว่า พบกันแบบ ระดับมันมากนะครับ ถือว่านัดล่าสุดที่เคยพบกันในปี 2021 นะครับคอนซาโดเรคอนซัปโปโรเปิดบ้านเสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 1-1 แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านแพ้คอนซัปโปโร 1-3 นะครับ เรามาดูฟอร์มนัดล่าสุด ในรายการนี้ทั้ง 2 ทีมนะครับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ แมตช์ล่าสุดนะครับเอาชนะทีมโชนันเบมาเล่1-0 ในเกมเยือนนะครับ ส่วนทีมคอนซาโดเรคอนซัปโปโรนะครับถือว่าเกมเยือนนะครับทำได้ดีพอสมควรครับเอาชนะทีมกัมบะโอซาก้า5-1 นะครับ เรามาดู ฟอร์มในเกมเล่นในบ้านของทีมโยโกฮาม่านะครับแข่ง 3 นัดครับชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 นะครับ ส่วนทีมคอนซัปโปโรครับเกมเยือนนะครับแข่ง 3 นัดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 โอ้โหซึ่งถือว่าฟอร์มดีเช่นกันสำหรับทีมคอนซัปโปโรนะครับ เราลองมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านอย่างทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ถือว่าในการโอกาสลุ้นแชมป์อย่างที่ผมบอกนะครับค่อนข้างเลือนลางไปพอสมควรครับตามทฤษฎีเป็นไปได้แต่ทางปฏิบัติยากพอสมควรนะครับ ส่วนนักเตะที่มีความเลี่ยงก่อนหน้านี้คือพวก ชิโนสุ ฮาตานากะนะครับที่ติดโทษที่เจ็บแล้วก็ชิโนสุเกะฮิราชาอิที่2นะครับที่ค่อนข้างบาดเจ็บนะครับที่ไม่ได้ลงสู่สนาม พวกนักเตะอย่างเกมลูกอย่างพวกมาร์กอสจูเนียร์น่าจะลงสู่สนามพวกเลโอเซล่าแล้วก็เอลแบร์นะครับเป็น3ประสานแข้งบราซิลนะครับ ส่วนทีมคอนซาโดเรคอนซัปโปโรครับการที่มั่นใจเต็มเปี่ยมด้วยการปลดล็อก คว้าชัย ที่ปราชัยมา3แมตช์นะครับ คือจะได้นักเตะอย่างพวกชนะทิพย์สงกสิน โตโมกิทากามิเนะ โยอิชิกะโคมาอิที่จะลงสู่สนามให้กับทีมส่วนกองหน้าอย่างเช่นมิลานตูซิส ถือว่าต้องควานหาประตูแรกให้กับทีมนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับทั้ง2ทีมนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะต้องการชัยชนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับแล้วเรทออกมาที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสต่อ ครึ่งควบลูก ก็ถือว่าน่าจะต่อได้และวันนี้ก็ถือว่าเป็นไทยดาร์บี้ที่ชนะทิพย์อย่างธีราทรต้องพร้อมลงสู่สนามให้กับทีมนะครับ การที่โยโกฮาม่าต่อครึ่งลูกครึ่งควบลูกนะครับขออภัยนะครับ ถึงแม้ว่าทางทฤษฎีจะเป็นไปได้ที่จะตามคาวาซากิฟรอนตาเล่แต่ทางปฏิบัติก็ยากพอสมควรแต่ทีมโยโกฮาม่าต้องการชัยชนะเพื่อ จี้ให้คาวาซากิฟรอนตาเล่พลาดเหมือนกันนะครับส่วนของซัปโปโรก็ไม่มีลุ้นอะไรครับเรทออกมาที่ครึ่งควบลูก ผมมองว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งถึงแม้ว่าคอนซัปโปโรก็จะเล่นดีแต่การเกมเยือนของคอนซัปโปโรไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมยังฟันธงฟันทิ้งไว้ที่ว่าทีม โยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาแน่นอนครับครึ่งควบลูกไม่มีผิดหวังและก็ดักไปที่สกอร์สูงอย่างแน่นอนนะครับในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Master Seed FC ครับอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ตั้งสติก่อนสตาร์ท ออกตัวยังไงลักลองไปที่คอนซัปโปโรลักต่อไปที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม